สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับนัดศูนย์รถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับสำหรับวันนี้นะครับนัดมีรถมานำเสนอนะครับเป็นรถกระบะซิ่งนะครับเอาใจวัยรุ่นหน่อยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถ All New Isuzu D-Max นะครับ Space Cab รุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับรับประกันไมล์แท้ไม่มีกอนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รุ่นนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับตัวแคปตัวเตี้ยนะครับ ราคารถใหม่ป้ายแดงนะครับออกห้างมาที่ หกแสนห้าพัน บาทนะครับกับราคาโปรโมชั่นวันนี้นะครับเราขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับราคานี้คุ้มมากนะครับ ถ้าซื้อรถใหม่นะครับส่วนลดน้อยมากนะครับสำหรับแบรนด์ Isuzu นะครับแต่คันนี้นะครับเป็นรถมือสองนะครับมือเดียวนะครับ ส่วนรถจากรถใหม่ป้ายแดงนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเลยนะครับคุ้มจริงนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับลูกค้าเครดิตดีนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับฟรีดาวน์ศูนย์บาทได้เลยนะครับจัดเต็ม นะครับไม่ต้องมีเงินดาวน์นะครับผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับซื้อได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับถ้าไม่สะดวกมาดูรถนะครับเรามีบริการนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับส่งรถฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับว่า All New หนึ่งจุดเก้า นะครับ D-Max คันนี้นะครับ ภายนอกและด้านในนะครับสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับว่า D-Max คันนี้นะครับสภาพเป็นยังไงนะครับราคานี้คุ้มไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับกันชนหน้าสีเดียวกันกับตัวรถนะครับด้านล่างตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้นะครับส่วนไฟตัดหมอกไม่มีนะครับตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะครับโคมไฟหน้านะครับเป็นโคมไฟหน้าแบบธรรมดานะครับโลโก้ Isuzu นะครับแบบโครเมียมนะครับ คันนี้เดิมทั้งคันนะครับ แต่งซิ่งจัดทรงหล่อๆมาเรียบร้อยนะครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรีบเลยนะครับราคานี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเฉพาะใน YouTube นี้เท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับจัดทรงนะครับด้านหน้าโหลดหน้าสองนิ้วนะครับมาพร้อม แม็ก ที อี นะครับสามสิบเจ็ดนะครับหล่อๆเลยนะครับรัดด้วยยางนะครับกูสไลท์นะครับขนาดยางนะครับคันนี้ สองสามห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับยางปียี่สิบนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นยางใหม่นะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับมีโลโก้นะครับ Space Cab นะครับตัวนี้ ประตูด้านหน้านะครับ มือเปิดนะครับสีดำนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับแต่ว่าไม่ได้พับเก็บแบบไฟฟ้านะครับส่วนด้านบนตกแต่งด้วยนะครับกันศาสตร์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพด้านข้างนะครับ สวยงามนะครับไม่มีรอยนะครับไม่มี <coughs> รอยเบียดรอยครูดนะครับมานะครับคันนี้ ถัดมานะครับด้านหลังนะครับ โหลดนะครับ สามนิ้วนะครับ ขวัญใจวัยรุ่นนะครับกระบะซิ่งนะครับคันนี้ โหลดเตี้ยจัดทรงหล่อๆนะครับพร้อมขับแบบหล่อๆได้เลยนะครับ ถัดมาครับด้านท้ายนะครับ ตกแต่งด้วยแม็กไลเนอร์เรียบร้อยแล้วนะครับมือเปิดนะครับสีดำนะครับ ไฟท้ายแบบธรรมดานะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถ D-Max คันนี้นะครับรีบโทรเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างนะครับหรือแอดไลน์นะครับฝ่ายขายได้เลยนะครับ หลังจากที่เราดูด้านนอกกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถกันบ้างนะครับ ตัวนี้แคปเปิดได้นะครับด้านหลังนะครับด้านหลังแคปนะครับกว้างนั่งสบายนะครับ ภายในนะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับทรงสปอร์ตนะครับ ตัวเบาะนะครับฝั่งคนนั่งนะครับยังคงสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ไม่ยุบไม่ย้วยนะครับคงเดิมนะครับ ตัวนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยนะครับ อ่าเป็นไงครับจัดทรงนะครับ โหลดเตี้ยหน้าสองนะครับหลังสามนะครับมาพร้อมท่อซิ่งนะครับลงหน้าเพลานะครับ แต่เครื่องเดิมนะครับยังไม่ได้ remap นะครับวันนี้ เลขไมล์นะครับ สองหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรนะครับไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ พวกเครื่องเล่นนะครับก็จะเป็นตัววิทยุนะครับ ซี ดี นะครับ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม นะครับ เกียร์ธรรมดาหก speed นะครับตัวนี้นะครับ พวงมาลัยแบบ power นะครับ สภาพใหม่พร้อมใช้งานนะครับรถสวยนะครับรับประกันเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับเรามีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับคันนี้ผ่านการตรวจสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับมีแค่คันเดียวราคาพิเศษ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถนะครับโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับได้ที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับนัดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆนะครับของทางโชว์รูมเรานะครับสำหรับวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ